ชีวิตในของเราทุกคนย่อมต้องมีช่วงเวลาที่ต้องอยู่คนเดียว ไม่ว่าจะด้วยความจำเป็นหรือด้วยการเลือกก็ตาม บางคนอยู่คนเดียวเพราะความสัมพันธ์ที่จบลง บางคนอยู่คนเดียวเพราะยังไม่เจอใครที่เข้าใจ บางคนอยู่คนเดียวเพราะต้องไปทำงานไกลบ้าน และบางคนก็เลือกที่จะอยู่คนเดียวเพราะอยากให้เวลากับตัวเอง แต่ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็ตาม การอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือไร้ค่า ตรงกันข้าม อาจเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่ใจเรากำลังเติบโตและแข็งแรงขึ้นอย่างเงียบๆ ช่วงเวลาที่อยู่คนเดียว คือโอกาสที่เราจะได้ศึกษาตัวเองอย่างแท้จริง ได้รู้ว่าเราต้องการอะไร เรารู้สึกอย่างไร และเรายังยืนอยู่ตรงไหนของชีวิต บางครั้งเมื่อมีผู้คนรายล้อม เรากลับไม่ได้ยินเสียงในใจตัวเองเลย เพราะมัวแต่ฟังเสียงของคนอื่นที่ตัดสินเรา คาดหวังจากเรา และกดดันเราอยู่เงียบๆ การอยู่คนเดียวบ้างเป็นการทบทวนและเติมเต็มตัวตนที่แท้จริงของเรา การเติบโตของจิตใจไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ในวันที่มีคนชื่นชม แต่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนในวันที่เราโดดเดี่ยว และต้องยืนด้วยขาของตัวเองอย่างมั่นคง เหมือนต้นไม้ที่เติบโตในป่าลึก แม้ไม่มีใครเห็น แต่รากของมันยิ่งหยั่งลึกสู่ดิน และลำต้นก็ยืนหยัดอยู่ได้ แม้เผชิญลมพายุ ตัวอย่างเช่นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว เธอไม่ได้เลือกที่จะอยู่ลำพัง แต่เมื่อชีวิตพาเธอมาอยู่จุดนี้ เธอเรียนรู้ที่จะกลายเป็นเสาหลักของครอบครัว ทั้งเหนื่อยทั้งเหงา แต่ทุกวันคือการฝึกความเข้มแข็งให้จิตใจของเธอ หรือชายหนุ่มที่เพิ่งเรียนจบแล้วต้องไปทำงานต่างจังหวัดคนเดียว ไม่มีเพื่อน ไม่มีครอบครัวอยู่ใกล้ๆ แต่ในความเงียบนั้น เขาได้ค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง และกลายเป็นคนที่รู้จักพึ่งพาตัวเองอย่างแท้จริง แม้ในวันที่ใจอ่อนล้า แต่ทุกครั้งที่ผ่านไป เขากลับรู้สึกว่าใจเขาโตขึ้นอีกขั้น สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า ความโดดเดี่ยวไม่ได้หมายถึงความอ่อนแอ แต่มันคือสนามฝึกฝนจิตใจให้แกร่งขึ้น เป็นพื้นที่ที่เราสร้างรากฐานของความมั่นคงภายใน โดยไม่ต้องพึ่งพาคำยืนยันจากใคร เมื่อเราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในวันที่ไม่มีใคร เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยิ้มให้ตัวเองแม้จะน้ำตาซึมอยู่ในใจ วันนั้นแหละที่เราจะเข้าใจว่า การอยู่คนเดียว คือช่วงเวลาที่ใจเรากำลังเติบโต บางทีช่วงที่เรารู้สึกว่างเปล่า กลับเป็นช่วงที่เรากำลังเติมเต็มตัวเองใหม่อย่างเงียบๆ ดังนั้น หากคุณกำลังอยู่คนเดียว อย่าเพิ่งรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าหรืออ่อนแอ จงใช้ช่วงเวลานี้ให้เต็มที่กับการเรียนรู้ เข้าใจ ยอมรับ และพัฒนาตัวเอง เพราะเมื่อต้นไม้เติบโตพอ วันหนึ่งมันจะเบ่งบานอย่างสง่างาม แม้ไม่มีใครคอยดู มันก็ยังคงสวยงามในแบบของมันเอง และนั่นคือพลังที่แท้จริงของคนที่ผ่านความโดดเดี่ยวมาแล้ว อย่างเข้าใจ หากคุณเข้าใจการอยู่คนเดียวคือโอกาส คุณจะไม่กลัวมันอีกเลย